สวัสดีค่ะ คุณแม่คะทักทายจากเมือง Bergen Norway นะคะ พาออกมาดูบรรยากาศหิมะตกจ้า นี่เลย ตรงนี้นะคะ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักสวนครัวของแม่นุชจ้า พามาดูบรรยากาศสักหน่อยนะคะ บรรยากาศขาวๆหนาวๆค่ะ หิมะเพิ่งจะตกลงมาวันนี้น่าจะตกทั้งวันกับบรรยากาศตอน 9:40 ค่ะ ถามว่าเมืองนอกมีสายไฟไหม ถ้าคนที่อยู่นอกเมืองแบบแม่นุชนอกเมืองเบอร์เกนแบบนี้ก็จะมีบ้างประปรายนะคะ แต่ถ้าบ้านที่สร้างขึ้นใหม่เขาก็จะเอาสายไฟลงดินค่ะ แบบนี้เลยนะคะนี่ บ้านเก่าก็จะเป็นสไตล์แบบบ้านหลังเขียวๆ แล้วก็บ้านที่แม่นุชอยู่แบบนี้ค่ะ ส่วนมากถ้าเป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาใหม่เขาก็จะสร้างแบบง่ายๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็สายไฟจะเอาลงดินจ้า นี่บรรยากาศตอน 9 โมงนะคะ ก็จะขมุกขมัวประมาณนี้แหละนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะจ๊ะ นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงสะระแหน่แปลงผักแม่นุชนะคะ ที่ซัมเมอร์แม่นุชเก็บไปขาย เก็บส่งร้านอาหารไทยบ้างอะไรบ้างนะคะ หิมะเป็นปุยขาวๆ เกือบจะเป็นฝนเลยล่ะค่ะ เบาบางเบาบางแบบนี้นะคะ นี่เด็กๆไปโรงเรียนค่ะ ตามพื้นตามถนนนะคะ อากาศกลับมาหนาวอีกแล้วจ้า นี่ก็จะเป็นพวกต้นดอกไม้ ต้นไลแลก ต้นกุหลาบพันปีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนโรงเก็บของบ้านแม่นุชจ้ะ นี่ พามาดูอีกมุมหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นข้างหลังบ้านแม่นุชนะคะ นี่ บ้านเรือนที่นี่นะคะเขาก็จะตั้งอยู่ตามไหล่เขาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นสตรอไม่ใช่สตรอเบอรี่สิ บลูเบอรี่นะคะ ที่หน้าร้อนที่แม่นุชพาขึ้นไปเก็บนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นต้นกุหลาบพันปีนะคะ แล้วก็จะเป็นแปลงผักสวนครัวของแม่นุชจ้า ตอนนี้ต้นไม้ใบไม้ก็จะยังแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะแตกใบออกมาเหมือนเดิมนะจ๊ะ ต้นเล็กๆ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นแอปเปิลค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ยังไงแม่นุชก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับเพจคุณแม่ขาเพื่อนๆก็แวะเข้ามา follow เป็นกำลังใจให้แม่นุชด้วยละกันนะคะ แล้วก็ทางช่องคุณแม่ขา Channel ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe จ้าสำหรับวันนี้ก็พาออกมาดูบรรยากาศหิมะที่เมือง Bergen Norway ค่ะล่ำลากันไปเพียงเท่านี้จ้า bye ค่ะ bye